เอออันนี้
เจ๊
เออใช่ฮะ
พี่ติมเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปแต่งเอฟเฟกต์กันมาจ้า
ได้ครับ
เดี๋ยวนั่งรออยู่นี่ก่อนนะจะไปดูเสื้อผ้าต่อก่อน
ได้เลยครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่พี่มีเก้าอี้นั่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ยืนแต่งได้
จะได้แต่งถนัดถนัด ว่าแต่พี่ใช้น้ำหอมอะไรครับเนี่ยกลิ่นหวานมากเลย
เฮ้ย ไอ้พิมพ์ทำอะไรวะ ต้องถึงเนื้อถึงตัวเขาแบบนี้เลยเหรอคนในกองเยอะแยะเดี๋ยวก็เป็นข่าวเดี๋ยวก็เจอเมาส์หรอก
ก็ พี่เขาไม่มีเก้าอี้อะครับ
ยังจะเถียงไม่มีเก้าอี้ ก็ยืนแต่งสิวะมึงไม่มีขาเหรอเออ
พวกพระเอกนี่เป็นแบบนี้กันเหรอคะแต่ก่อนพี่ก็เคยเจอคนนึงนะเป็นแบบนี้เลยอะทำแบบเดียวกันเลย
จริงเหรอครับใครอะ
ดังมากหล่อมากด้วยแถมตอนเนี้ยผันตัวเป็นผู้กำกับแล้ว
เอ้างี้ก็เหมือนพี่ต้นเลยอะดิ
พี่ว่าแกรีบตั้งใจแต่งหน้าดีกว่านะคุณช่างแต่งหน้าครับรีบแต่งนะครับมีเวลาให้แค่1 ชั่วโมงถ้าเกิดเกิน1 ชั่วโมงเชิญไปเคลียร์โปรดิวเซอร์เองนะครับ เอาเฮ้ยเด็กๆขอเก้าอี้ตัวหนึ่งขอด่วนเลย
40 นาทีก็เสร็จค่ะ
แน่ใจ
ค่ะ
แสดงว่าเสร็จก่อนเวลา20 นาที
ใช่ค่ะผู้กำกับ
ก็ดีครับ
น้องเค้ก
เฮ้ยหยุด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  นี่
เบรกแรงไหม
แฟนพี่ พี่ต้องกอดคนแรกดิแซงได้ไง เค้ก คิดถึงสุดๆไปเลย
ไม่วางฟอร์มแล้วล่ะคะคุณผู้กำกับ
ไม่วางฟอร์มแล้ว คิดถึงจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยพอก่อนเค้กต้องแต่งแผล
ก็ไหนว่าแต่งแค่40 นาทีไงครับ
คะ
แปลว่าพี่มีเวลากอดเค้ก20 นาที
เอางี้เลยเหรอ ได้
คู่นั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเราจะมาเป็นแฟนกันด้วยอะ
เจ๊ เจ๊
ฮะ
นั่นเพกลับมาเดี๋ยวนี้
นานๆที พระเอก
เบาได้เบากลับมา
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ ช่วยทำให้เชื่อหน่อยเชื่อหน่อยว่าเธอจะไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือฉันไปได้ไหมพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอรักจริง